อีก อึ๊บ มาเห็นบ่ อีกพี่น้องเบิ่ง อึ๊บนี่ งามคัก สวัสดีจ้าบ้านฉันสวรรค์บนดินทำไมพี่น้องปองป่ายสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะจ้า พามาหาหน่อไม้ไร่จ้าพี่น้องมาเอาหน่อไม้เนาะมาป่าไม้บ่เคยมาป่าเนี่ยค่ะน้องได้มาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องเก๊กด้วยนะจ้าแล้วก็กดติดตามแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งดิ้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 งให้น้องเก๊กด้วยจ้า น้องพี่น้องเบิ่งกันไว้ได้อีมานปันใดเนาะหน่อไม้ไร่หน่อไม้ไร่จ้าไปหากันเลย น้องให้แล้วน้องนึง นี่แน่ได้แล้วหนึ่งหนอเอาทุกอย่างมาให้น้อง ทุกอย่าง นี่ยาวจมร่อม อืม หักเอาเลย นี่น้องอีนอนึง เอาเอา อืม นี่ เห็นบ่ หน่อไม้ น้องอีนอหนึ่ง นี่อ่อนๆเลยน้องเบิ้ง แอบอยู่นี่ อืม นี่แน่เนาะ อืม อืม มีแต่น้อยยาว น้องน้องไม่ใหญ่เลย อึ๊บอืม เห็นบ่ อีก อืม อืม พี่น้องอย่าจมร้อม อืม นี่ งามตรงนี้ก่อนเด้อ อืม อืม แล้วก็ หน่อนี้เนาะ หน่อนี้อีกหน่อนึงเนี่ย เนี่ย อืม อืม นี่อีกหนึ่งหน่อ อึ๊บ นี่ งาม อีกเนาะ เบิ่ง อึ๊บ นี่ งามคัก เนาะ หน่อน้อยๆ สนะแซ่บ บ่ดี หน่อนี้ดี นี่แซ่บ น้องเบิ่ง อืม เบิ่งพี่น้องเนี่ย หน่อไม้ใหญ่ อืม นี่ เนี่ย กลางกอ เอาแต่ปลายมันก็พอ อีก อึ๊บ มา เห็นบ่ อืม นี่ นี่เนาะ นี่ อืม นี่ นี่แม่น้องเนี่ย อืม อืม หน่อไม้ยาว อืม น้อง น้อง อึ๊บ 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 นี่แน่ เห็นบ่ อืม อ่อนๆ น้อง เอานี้ อืม ไม้ใหญ่ อืม อืม กำลังออกพี่น้องเบิ่ง อืม เบิ่งหน่อนี้ อืม หน่อนี้เนาะ อืม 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 นี่น้อง ออกมากำลังออกพี่น้อง อ่อนๆ กำลังหดหูขึ้นมาเลย แต่ปลายก็พอแล้ว เด็กขึ้นมา จุ่มปวก นี่ เห็นบ่ นี่น้อง อืม อีกหน่อ อืม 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 เนี่ย หน่องามๆ อยู่พี่น้อง พี่น้อง หญ้าจมรวม อืม นี่ งาม โอ้ หน่อไม้ใหญ่เลย อึ๊บ อืม เห็นบ่ นี่แน่เนาะ อืม อืม อีกพี่น้อง เบิ่ง อึ๊บ นี่ งามคัก นี่พี่น้อง เบิ่งผลงาน เอาแล้วเนาะจ้า หากลับบ้านแล้วพี่น้อง คันว่าได้มาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องเก๊กด้วยเด้อ หาหน่อไม้ไร่มื้อนี้พี่น้อง เอาหออยู่หอกินเนาะ บ่ได้เอาหลาย เอานำข้างทางพี่น้องนะ อันนี้ก็เป็นทางนะ และที่สำคัญอย่าลืมสั่นกระดิ่งให้น้องเก๊กเด้อจ้า ไปบ้านแล้วเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า